สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับสู่ Life in USA by เฮียเบิ้ม Las Vegas ผัดกะเพราปลาหมึก และไข่ดาว วันนี้ผัดกะเพราปลาหมึก ปลาหมึกนะครับ เอาลวกแล้วนะครับ ทอดใบกะเพราก่อนนะครับ ทอดไข่ดาวนะครับ อันนี้ไข่สองฟองนะครับ แยกไข่ขาวไข่แดงออกจากกันนะครับ เทไข่ขาวลงไปก่อนนะครับ ทำแบบนี้นะครับ เราจะได้ไข่ขาวที่กรอบๆนะครับ แล้วก็ไข่แดงที่เป็นยางมะตูมนะครับ เมื่อกรอบได้ที่แล้วนะครับ ก็ตักไข่ออกนะครับ ต่อไปใส่พริกและกระเทียมนะครับ ที่โขลกด้วยกันนะครับ ใส่ปลาหมึกนะครับ มีปลาหมึกสองตัวนะครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ปลาหมึกเราลวกก็สุกแล้วนะครับ เราก็ผัดแค่นิดเดียวนะครับ ใส่ซอสปรุงรสนะครับ ซอสปรุงรสครับ มีน้ำปลา น้ำตาล ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ พริกไทย ซอสหอยนางรม น้ำล้างครกนะครับ ที่ตำพริกและกระเทียมนะครับ เอามาใส่นะครับ แล้วใส่ ใบกะเพราสดๆนะครับ ผัดคลุกเคล้าแค่ใบกะเพราสลบนะครับ ก็ปิดไฟได้เลยนะครับ